สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่2พฤษภาคม68นะครับ วันนี้ครับนำเสนอเลยครับ เลขหน่วยบน 4ตัวครับงวดนี้ และเสร็จจากคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ผมจะเอา วิ่งบน2ตัว มาชนกับเลขหน่วยบนถ้า เลข2ตัววิ่งบนถ้าไม่อยู่ในหลักหน่วยผมจะ เอา2ตัวเป็นหลักสิบมาประกบชุดนี้ <coughs> ก็เท่ากับจะได้8หางนะครับฝากติดตามไว้ด้วยครับมาพี่น้องครับมาดูสูตรนี้ก่อนครับ ว่าทำยังไงและจะได้อะไรสำหรับเลขหลักหน่วยบนงวดนี้ ดูต่อเลยครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลในช่องของเราครับ สนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช สูตรเลขพารวย มาดูครับวิธีทำเลยครับผมไม่เอาหลักหมื่นบวกรหัส0245อย่างงวดวันที่1มีนาใช้16มีนาหมื่นเป็น1บวก0ได้1บวก3บวก2ได้3บวก4ได้7บวก5ได้2ได้1372จะเป็นหลักหน่วยในงวดวันที่16มีนา ผลออกเลยครับ ออก563ถูก3ในหลักหน่วย ถูก3นะครับนี่3มาต่อครับ5บวก0ได้5 5บวก2ได้7 7บวก4ได้11 11บวก5ได้16ได้หลักหน่วยงวดต่อไปคือ5716ผลออกเลยครับออก687ก็จะมา7ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยโอเคนะครับ หลักหมื่นเป็น6 6บวก0ได้6บวก2ได้8บวก4ได้12บวก5ได้17ได้หลักหน่วยงวดนี้คือ6827พี่น้องครับ ผลที่ออก227ถูกตัวไหนครับถูก7ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย มาต่อเลยครับทีนี้ ถึง งวดปัจจุบันครับคำนวณ16เมษาไปใช้2พฤษภาครับหลักหมื่นเป็น6พี่น้องครับงวดนี้6บวก0ได้6 6บวก2ได้8 8บวก4ได้12บวก5ได้17หลักหน่วยที่คาดการคือ682พี่น้องครับ ถ้ามา682ตัวที่เน้นก็คือ6ตัวนี้เลยครับ และ8ตัวนี้ ถ้า6มา ผมให้ชุดนี้ครับเด่นที่สุด06 26 ถ้า8มาในหลักหน่วยก็จะเป็นที่08กับ28 2ถ้า2มานะ ก็จะได้26จะได้เป็น62ถ้า2มาจะได้62ถ้า7มาครับพี่น้องครับถ้า7มา7มาจะได้07และ27ตัวนี้ สรุปในนี้เหลือกี่ตัวครับตัวเด่นพี่น้องครับ ถ้าหลักหน่วยมาทั้งหมดอยู่ในนี้มี40ตัวผมรูดที่หลักหน่วยเท่ากับ40ตัวนะครับแต่พอเอา มาตัดหาเลขเด่น เหลือกี่ตัว2 4 6เหลือ7หาง ถ้า6มาผมชอบ06กับ26 8มาชอบ08กับ28ถ้า7ถ้า2มา62ตัวเดียว ถ้า7มา07กับ727นี่คือหลักหน่วยบนนะครับคลิปต่อไปพี่น้องครับผมจะเอาวิ่งบน2ตัวมา1ตัวเอามาชนเลข6 8 2 7เท่ากับจะเหลืออยู่8ตัวตัวนี้ เลขวิ่ง2ตัวเอามาชน4ตัวก็จะได้อยู่8หางฝากติดตามไว้ด้วยพี่น้องครับโอเคไหมครับคลิปต่อไปอย่าลืมครับ วิ่งบน2ตัวชน วิ่งบน2ตัวมา1ตัวชนหน่วย4ตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับมาครับท้ายสุดแล้วขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับขอให้โชคดีครับโชคดีโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกคนวันนี้สวัสดีครับ